สวัสดีค่ะ เช้าวันพุธที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราคาทองคำเมื่อวานนี้เริ่มเห็นแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะ หลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นติดต่อกันถึง เจ็ด วันทำการนะคะ เมื่อวานนี้ราคาทองคำนะคะ ปิดตลาดลดลงไป สิบจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินเหมือนกันนะคะ ปิดลดลงไป สามสิบห้า เซนต์ ปิดที่ ยี่สิบแปดจุดสามสี่ ดอลลาร์นะคะ ประเด็นที่มองว่าราคาทองคำนะคะ เริ่มมีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะ เกิดจากทางยุโรปเองนะคะ ดูแล้วอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรของสเปนแล้วอิตาลียังพุ่งสูงขึ้นนะคะ อัตราผลตอบแทนของตั๋วเงินคลังของสเปนนะคะ ที่มีการประมูลเมื่อวานนี้ นะคะ ที่มีอายุนะคะ สิบสอง เดือนกับ สิบแปด เดือนนะคะของอายุ สิบแปด เดือนนะคะ พุ่งสูงขึ้นนะเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบกับการประมูลรอบที่แล้วเนี่ย อัตราผลตอบแทนเนี่ยอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ประเด็นพวกนี้นะคะ เป็นประเด็นที่ทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยยังมีแนวโน้มที่อ่อนค่าลง ส่วนประเด็นของกรีซนะคะ หลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นข่าวดีเข้ามากับตลาดการเงินนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ ก็คงต้องรอดูว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเขาก็คงต้องมีการพยายามที่ไปเจรจาต่อรองกับ ไอ เอ็ม เอฟ และ EU นะคะ เพื่อขอผ่อนปลน มาตรการที่อาจจะค่อนข้างจะเข้มงวดที่ผ่านมานะคะ เราก็ทำให้เศรษฐกิจของกรีซเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะ ส่วนประเด็นที่สำคัญนะคะ คืนนี้ก็คงเป็นการประชุมของเฟดนะคะ ซึ่งตลาดก็คงมีการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะยังตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมก็คือ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าที่ตลาดคาดหวังในทางที่ค่อนข้างจะบวกก็คือมาตรการ Operation Twist ที่จะหมดอายุลงในสิ้นเดือนนี้นะคะ เฟดอาจจะพิจารณาที่จะต่ออายุ Operation Twist หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ตลาด คาดการณ์ว่าน่าจะต่อนะคะ เพราะดูจากตัวเลขของตลาดแรงงานที่เริ่มอ่อนแอลงนะคะ ขณะที่อัตราเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำนะคะ พร้อมที่จะให้เฟดเนี่ยออกมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แต่การประชุมของเฟดนะคะ ที่จะทราบผลคืนนี้นะคะ อาจจะไม่ยังไม่มีการประกาศเกี่ยวกับมาตรการ คิว อี สาม นะคะ ตอนนี้คาดการณ์แค่เรื่องการต่ออายุ Operation Twist ในส่วนของนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะคะ ต้องพูดว่าต้องดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะ ประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยต่ำขณะนี้ไปจนถึงปลายปี สองพัน สิบสี่ แบบเดิมหรือว่าจะยืดออกไปนะคะประเด็นพวกนี้ตลาดก็คาดการณ์ในทางที่ ค่อนข้างจะบวกนะคะ ส่วนราคาทองคำนะคะ ในส่วนของแนวรับนะคะแนวรับของช่วงระหว่างวันเนี่ยให้ไว้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านนะคะในช่วงอันนี้ระหว่างวันสั้นๆนะคะให้ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะแล้วก็แนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้แนวโน้มอาจจะไม่ค่อยดูสดใสมากนะคะแนวรับนะคะให้ไว้ประมาณ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ เอ่อยี่สิบ เซนต์นะคะประมาณตรงนี้นะคะ สำหรับถ้าดูแนวโน้มทางด้านเทคนิคนะคะส่วนราคาทองคำเนี่ยดูเหมือนกับว่าส่งสัญญาณอ่อนตัวลงนะคะหลังจากที่เริ่มปรับตัวลงนะคะ ในรอบต้องเรียกว่าในรอบแปดวันนะคะเป็นการปิดลดลงเป็นครั้งแรกนะคะแนวโน้มต้องบอกว่าอาจจะยังดูไม่ค่อยสดใสนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีการปรับฐานลงนะคะ ในส่วนของถ้าเกิดหลุดตรงส่วนแนวรับ หนึ่งพันหกร้อย นะคะก็จะมีแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็มองว่าน่าจะดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future นะคะ ก็ดูแล้วราคาทองคำนะคะที่พยายามที่จะทดสอบแนวต้านประมาณใกล้ๆเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะแต่ว่าดูแล้วไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้นะคะ ก็ต้องให้ระวังนะคะว่าถ้าในช่วงระหว่างวันวันนี้นะคะยังไม่สามารถทะลุแนวต้านระยะสั้นที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เนี่ยอาจจะมีแรงขายออกมานะคะเราก็มองว่าจริงๆ การประชุมของเฟดนะคะถ้าเกิดมีการ ประกาศอะไรออกมานะคะราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะผันผวน ที่ในกรอบนี้ค่อนข้างอย่างกว้างนะคะแต่ว่าในช่วงระหว่างวันเนี่ยอาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดหลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เนี่ยอาจจะมีแรงขายออกมานะคะเราก็ถ้าเกิดใครมีสาซื้อไว้นะคะก็อาจจะปรึกษาซื้อออกไปนะคะเราก็ รอให้ราคา นะคะมีการปรับฐานลงมานะคะบริเวณที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะประมาณนั้นนะคะ ก็อาจจะเข้าไปเปิดสนาซื้อเก็งกำไรอีกรอบหนึ่งนะคะเราก็รอดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าในส่วนของแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ก็เป็นแนวรับที่สำคัญนะคะถ้าอ่อนตัวลงมาระดับนี้นะคะก็เข้าไปเปิดสนาซื้อได้นะคะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนใน Silver Future นะคะ ก็เห็นว่าส่วนของโลหะเงินนะคะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะคะเราก็ไม่สามารถทะลุผ่านได้นะคะคล้ายๆกับ ราคาทองคำนะคะที่ขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะเราก็ไม่สามารถทะลุผ่านได้นะคะโลหะเงินนะคะ ก็มีแรงเทขายกำไรออกมานะคะเราก็เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆนะคะประมาณ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ ยี่สิบแปด ดอลลาร์สามสิบเซนต์อยู่นะคะช่วงเช้านี้ก็ยังอยู่ระดับตรงนี้นะคะใกล้ๆก็ขึ้นไปประมาณ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมองว่าถ้าไม่สามารถยืนเหนือแนวรับตรง ยี่สิบแปด ดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ ยี่สิบแปด ดอลลาร์สามสิบเซนต์นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะ อ่อนตัวลงนะคะอาจจะมีแรงขายออกมาค่อนข้างจะมากถ้าหลุดตรงนี้นะคะแนะนำว่าให้เปิดสถานะขายนะคะ แล้วก็ มีจุดที่ปริศนาตัดขาดทุนนะคะฝั่งขายถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการดีดดีดตัวกลับขึ้นไปนะคะที่บริเวณแนวต้าน ยี่สิบแปด ดอลลาร์หกสิบเซนต์ถึง ยี่สิบแปด ดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์นะคะ ค่ะแล้วก็คืนนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามการประชุมของเฟดนะคะ สวัสดีค่ะ